นี่ค่ะวิถีชีวิตของคุณลุงเหลิมค่ะกับการทำงานค่ะ จะมีรถมอเตอร์ไซค์กับรถเอ่อเครื่องตัดหญ้าค่ะทุกท่าน Welcome to our channel. Hopefully this video makes everyone enjoy. Please subscribe. Here they are, John seventy-eight years old and Mister Liam seventy-three years old. ลุงเหลิมกับลุงจอนค่ะ ยังทำงานอยู่ค่ะ ลุงเหลิม เจ็ดสิบสาม ปี ลุงจอน เจ็ดสิบแปด ปี ดูท่าเดินของลุงเหลิมสิคะ ยังคล่องแคล่วว่องไวค่ะ นี่ค่ะคนสมัยก่อนทำงานแบบประเภท ขึงขังหาเอ่อหนักแน่นค่ะ นั่นค่ะลุงจอนก็ขี่ลากรถหางตัดหญ้าไปค่ะ สุภลักษณ์ bought a hat for John สุภลักษณ์ก็นำหมวกมาให้ลุงจอนค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้แสงแดดมันมืดครึ้มลุงจอนก็ไม่ได้ใส่หมวกค่ะ พอสายมาก็แสงแดดก็จัด นั่นแหละค่ะชีวิต ของผู้สูงอายุค่ะทุกท่าน วัยเกษียณ Everyone be happy and enjoy life for this moment. ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับชีวิตในช่วงเวลานี้ นั่นแหละค่ะ สุภลักษณ์ก็มีบทบาทกับลุงจรด้วยการช่วยเหลือทำอะไรเป็นลูกมือค่ะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ลุงจรก็เอาหางรถตัดหญ้าพ่วงกับรถ เอ ที วี ขี่ตัดรอบหน้าบ้านนี่ค่ะ สนามหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าบริเวณของที่บ้านมีทั้งหมดอยู่หกไร่กว่าค่ะทุกท่าน ก็ให้ลุงเหลิมตัดเฉพาะที่รถ เอ ที วี เข้าไม่ถึงนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ชอบก็ช่วยกรุณากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภาลักษณ์และลุงจรด้วยนะคะ เราจะอยู่กับกันด้วยกันไปนานๆแบบนี้ค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. Really, really appreciate. See you. Take care. The front yard look nice. สนามหญ้าหน้าบ้านสวยงามมากค่ะ.